สวัสดีครับ วันนี้ Chatriastrolo Click Channel นะครับ จะพาท่านไป say hi ฟูจิซันประเทศญี่ปุ่นครับ ชีวิตมันคือการเดินทาง ถ้าพวกเราพูดถึงภูเขาไฟฟูจินะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่น ผมเชื่อเลยครับว่าหลายๆคนนะฮะ จะนึกถึงภาพฮิตที่สุดภาพหนึ่งนะฮะ คือภาพที่เห็นภูเขาไฟและมีเจดีย์สีแดงอยู่ข้างๆนะฮะ เต็มไปด้วยดอกซากุระ แล้วก็หิมะปกคลุมนะฮะ ภาพนี้มุมนี้นะครับ มันอยู่ส่วนไหนของประเทศญี่ปุ่น ผมเชื่อเลยครับว่ามีไม่กี่คนหรอกครับ ที่รู้และเคยไป วันนี้ผมจะพาพวกเราไปเที่ยวที่นั่นกันครับ ตามผมมาเลยครับ สถานที่ในภาพนี้นะฮะ มีชื่อว่าชูเรโตะ พาโกด้านะครับผม หรือที่คนไทยเรารู้จักกันในชื่อของเจดีย์แดงชูเรโตะนะครับ เป็นเจดีย์นะฮะที่ตั้งอยู่ที่ เมืองฟูจิโยชิดะนะครับ จังหวัดยามานาชินะครับผม ซึ่งฟูจิโยชิดะนะครับผม เป็นเมืองที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ 750 เมตรนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราเนี่ย ก็ พอๆกับดอยสะกาด จังหวัดน่านนะครับผม เป็นเจดีย์สีแดง 5 ชั้นนะครับผม สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์วีรชนนะครับ ตั้งอยู่ในตอนกลางระหว่างภูเขา อาราคุมะยามะเซงเกงพาร์ค จังหวัดยามานาชินะฮะ คือจังหวัดที่ประกอบไปด้วย 5 ทะเลสาบรอบๆภูเขาไฟฟูจินะครับผม ซึ่งทะเลสาบอันหนึ่งที่คนไทยเรารู้จักกันดีก็คือ คาวาคุชิโกะนะครับผม ผมมีโอกาสได้มาเยือนย่านยามานาชิเนี่ยฮะประมาณ 6-7 ครั้งนะครับผม แต่ใน 6-7 ครั้งเนี่ยรู้ไหมว่าผมได้เห็นภูเขาไฟฟูจิเต็มๆแล้วสวยมากๆเนี่ยฮะเพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับผม อีก 3-4 ครั้งเนี่ย บางครั้งแทบไม่เห็นเลยนะฮะ เวลาที่ อากาศในญี่ปุ่นนะอากาศปิดที่เขาเรียกว่าอากาศปิดนะฮะมันปิดจริงๆนะครับผม ไม่เห็นแม้แต่เงาภูเขาไฟนะครับ คนญี่ปุ่นบางคนนะถึงขนาดพูดเลยว่าการที่คุณจะได้มาเห็นภูเขาไฟ ฟูจินะฮะมันเป็นบุญภาวาสนาของคุณด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาแล้วได้เห็นทุกครั้งนะครับ ภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นภาพที่ผมถ่ายจาก หน้าต่างของโรงแรมที่ผมพักนะฮะโรงแรมที่ผมพักเนี่ยคือ คาวากุจิโกอินนะฮะซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของสถานีรถไฟ คาวากุจิโกะเลยนะครับผมนะฮะซึ่งภาพนี้ผมถ่ายตอนที่ผมตื่นนอนขึ้นมาประมาณตอนช่วงเช้านะฮะภาพนี้อยู่ประมาณ6 โมงตี 5ถึง6 โมงเช้านะ ภาพนี้นะครับผมถ่ายจากสถานีรถไฟคาวากุจิโกะนะครับผมซึ่งเราจะเห็นนะฮะ สายเคเบิลไฟฟ้านะฮะที่อยู่เหนือ รถไฟฟ้านะครับผมตามทางรถไฟฟ้านะครับ เมื่อวานนะฮะผมมาถึงที่คาวากุจิโกะนะฮะผมไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิเลยนะครับเนื่องจากอากาศปิดนะครับผม ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ เจดีย์แดงชูเรโตะกันนะครับผมด้วยรถไฟสายฟูจิเคียวนะครับ จากสถานีคาวากุจิโกะนะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะฮะไปลงที่สถานี ชิโมโยชิดะนะครับผมชิโมโยชิดะนะครับผมนะฮะอันนี้คือรถไฟนะครับสาย ฟูจิเคียวนะครับผมซึ่งสถานีคาวากุจิโกะเนี่ยเป็นสถานี สุดท้ายนะครับผมเราจะนั่งย้อนขึ้นไปใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะฮะ ระหว่างทางนะฮะเราจะได้ยนโฉมของภูเขาไฟฟูจิอย่างใกล้ชิดนะฮะตลอดสายเลยครับผมนะฮะซึ่ง ที่เราจะเห็น ในแต่ละช่วงเนี่ยฮะมันจะแตกต่างกันนะครับผมช่วงที่ผมมาเนี่ยตอนนี้นะครับผมคือช่วงของเดือน กลางเดือน พฤษภานะฮะซึ่งอยู่ช่วงของฤดูร้อนแล้วนะฮะนะครับผม ช่วงนี้นะครับเราจะเห็นหิมะบนยอดเขา ฟูจินะฮะเริ่มละลายเกือบหมดแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานี ชิโมโยชิดะกันแล้วนะครับผมจากสถานีเนี่ยฮะเราจะเดินไปที่เจดีย์แดงนะฮะชูเรโตะเนี่ยประมาณ 1,300 เมตรนะฮะหรือใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะฮะโดยการเดินเท้าหรือจะไปแท็กซี่ก็ได้นะฮะประมาณ 4 นาทีนะฮะประมาณนั้นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นเจดีย์แดงชูเรโตะกันแล้วนะครับ ที่ซุ้มประตูโทริอันนี้นะฮะมีป้ายบอกชื่อว่า ซันโกกุไดอิจิซันนะครับผม ซึ่งคาดว่าข้างในน่าจะมีศาลเจ้านะฮะ ทางขึ้นเจดีย์ชูเรโตะนะฮะ เป็น ทางบันได ปูนนะครับบันไดคอนกรีตนะครับผม ค่อนข้างชันนะฮะแล้วก็ สูงมากเลยครับ นะฮะซึ่ง ขั้นบันไดที่นี่เขียนไว้บอกว่ามีทั้งหมด 398 ขั้นนะครับผม นะฮะ ช่วงที่ผมมาช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะฮะแต่ผมสามารถเห็น เวลาที่ผมเดินขึ้นมานะฮะเดินขึ้นมาเรื่อยๆเราก็จะได้ชม ข้างหลังของเราก็จะหันไปดูนะครับผม ภูเขาฟูจิตลอดนะฮะซึ่งสวยมากๆเลยครับผม ในช่วงที่เดินขึ้นนะฮะพวกเราก็ได้พักกันไปเรื่อยๆนะฮะชม วิวทิวทัศน์แล้วก็ชมภูเขาไฟฟูจินะครับผมนะครับ ผมบอกเลยนะฮะไม่ฟิตจริง ไม่ไหวนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาข้อเข่านะฮะหรือว่าการเดินนะฮะหรือว่าผู้สูงวัยนะครับค่อนข้างลำบากนะครับผมค่อนข้างลำบากครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะครับเห็นยอดเจดีย์แล้วครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงบริเวณของ เจดีย์ชูเรโตะนะฮะเจดีย์สีแดง5ชั้นแล้วนะครับ ครับเราต้องเดินขึ้นเขาไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ซึ่งเราจะไปเห็นภูเขาไฟในมุมที่สวยที่สุดนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเดินชมรอบๆเจดีย์กันก่อนที่เราจะขึ้นไปชมวิวภูเขาไฟฟูจิในมุมที่สวยที่สุดนะครับ เมื่อเราเดินขึ้นมาถึง จุดที่สามารถชมภูเขาไฟฟูจิได้สวยที่สุดนะฮะเราจะ เห็นแผ่นศิลาใหญ่แผ่นหนึ่งนะฮะเขียนคำว่า เป็นภาษาเป็นคันจินะฮะ เขียนคำว่าจินเซนะจินเซหมายถึงชีวิตนะครับกับอีกคำหนึ่งคือ ไอ หรือไอซ์นะฮะซึ่งแปลว่าความรักนะครับผมแผ่นศิลานี้นะครับแปลความหมายคือชีวิตและความรักนะครับ เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วนะครับในการที่เราจะเห็นภูเขาไฟฟูจิได้สวยที่สุดนะฮะ ขึ้นอยู่กับเจดีย์สายลมและก้อนเมฆจริงๆนะครับ ช่วงที่สวยที่สุดนะฮะก็คือช่วงที่ดอกซากุระบานนะครับผมจังหวัดยามานาชินะฮะ ช่วงที่ดอกซากุระสวยที่สุดคือจะอยู่ในช่วงของปลายปลายเดือนมีนานะฮะหรือ ต้นเดือนเมษายนนะฮะซึ่งในทุกปีเนี่ยจะไม่ตรงกันนะครับมันขึ้นอยู่กับภูมิอากาศในแต่ละปีครับ อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะฮะซึ่ง จังหวัดยามานาชินะฮะช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยจะอยู่ช่วงปลายเดือนตุลาถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนะฮะเราจะเห็น ใบไม้นะครับเปลี่ยนสีเป็นสีส้มสีแดงนะครับ ช่วงที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะฮะคือช่วงของฤดูร้อนนะฮะคือช่วงของกลางๆเดือน พฤษภาคมนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราจะดู ภูเขาไฟฟูจิอย่างชัดๆนะฮะต้องมาช่วงฤดูร้อนนะครับผมคือช่วงนี้ฮะคือช่วงเมษาถึงช่วงพฤษภานะฮะพอเวลาเข้าเดือนมิถุนาเนี้ยฝนเริ่มตกท้องฟ้าปิดนะฮะ โอกาสไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิเนี่ยมากนะครับผมพอเข้าฤดูหนาวก็หนาวเหน็บนะฮะ หิมะตกนะครับผม ทางขึ้นก็ลื่นนะครับนะฮะผมว่าช่วงที่ผมมาช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วครับ ภูเขาไฟฟูจินะครับมีความสูง 3,776 เมตรครับ หากคุณมีโอกาสมาญี่ปุ่น อย่าลืมแวะมาที่นี่ครับ Choreito Pagoda ฟูจิโยชิดะ จังหวัดยามานาชิครับ ชีวิตคือการเดินทางครับ หากถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือ Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย